สัตว์เทพผู้พิทักษ์บทที่ 18 โลกที่เปลี่ยนไป เสียงหินถล่มยังดังอยู่ไกลๆแม้พวกเขาจะหนีออกมาได้แล้วรานยืนหอบหายใจข้างเนินดินที่พังยุบท่ามกลางกลิ่นฝุ่นและกลิ่นหญ้าสดจากโลกภายนอกที่เขาไม่เคยสัมผัสมานาน ซิ่วอิงทรุดตัวนั่งลงใบหน้าเลอะดินเหงื่อท่วมแต่ยังยิ้มได้แห่ๆเรารอดแล้วสินะ รอดจากในนั้นแต่ดูจากสภาพรอบตัวยังไม่รู้ว่าออกมาอยู่ที่ไหนเลยด้วยซ้ำรานตอบขณะมองไปรอบ หาหะ พวกเขายืนอยู่บนเนินเขาที่ทอดลงสู่ผืนป่าแปลกตาสีของต้นไม้ดูเข้มกว่าป่าทั่วไปใบไม้บางชนิดมีสีม่วงอมแดงและลมพัดผ่านพร้อมเสียงคล้ายคำรามต่ำๆของสัตว์ป่าที่พวกเขาไม่รู้จัก ไม่เหมือนป่ามิเรนเลย รานพึมพำ ซิ่วอิงหยิบแผนที่โบราณที่ได้จากตำหนักหินก่อนหน้านั้นออกมาดูตามนี้พวกเราอยู่ที่เขตหุบวังศูนย์ถ้าเดินไปทางตะวันตกเฉียงเหนืออีก1 วันจะเจอเมืองมนุษย์แห่งแรก เมืองมนุษย์งั้นเหรอรานมองไปยังทิศที่เธอชี้รู้สึกบางอย่างค่อยๆร้อนขึ้นที่กลางแขนซ้ายตราสัตว์เทพเรืองแสงเบา หาหะ เซนโคบอกแล้วใช่ไหมว่าโลกภายนอกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปรานขมวดคิ้วคิดถึงคำเตือนของเทพจิ้งจอกเมื่อก่อนออกมา ทันใดนั้นแผ่นดินใต้ฝ่าเท้าสั่นเล็กน้อยพวกเขาหันไปเห็นฝูงสัตว์คล้ายกวางสูงเท่าหมาป่าวิ่งผ่านไกลๆแต่ที่น่าตกใจคือดวงตาสีดำสนิทของมันฉายแววอาฆาตอย่างผิดธรรมชาติ แปลกสัตว์ป่าพวกนี้มันเหมือนถูกบางอย่างครอบงำซิ่วอิงกระซิบ รานกระชับดาบประจำตัวหันมาหาเธอฝึกแค่ในสำนักคงไม่พอแล้วและถึงเวลาทดสอบจริง เสียงใบไม้ไหวดังขึ้นทางซ้ายมีเงาคนพุ่งเข้าใส่จากพุ่มไม้ ระวังรานตะโกนพร้อมยกดาบขึ้นบล็อกเสียงโลหะกระทบกันดังเคร้ง ชายปริศนาในชุดดำสวมหน้ากากครึ่งหน้าหัวเราะเบาๆเจ้าคือผู้ที่ได้รับเลือดจากเซนโคสีนะแสดงให้ข้าดูหน่อยว่าเจ้ากู้ควรหรือไม่ รานยืนประจันหน้าดวงตาทอประกายกร้าวก็ได้จะเล่นกับเจ้าให้รู้ไปเลยว่าพระเอกเรื่องนี้มันยังไง เสียงต่อสู้ดังสนั่นทั้งสองปะทะกันด้วยพลังและทักษะการต่อสู้แบบที่รานฝึกฝนมาตลอด ดาบของเขาปะทะกับพลังลมลึกลับจากชายปริศนาก่อนจะแตกกระจายเป็นฝุ่นแสง ซิ่วอิงกำลังจะเข้าไปช่วยแต่รานยกมือห้ามไม่ต้องปล่อยให้ฉันลองพลังที่ฝึกมากับเซนโคดู ทันใดนั้นลำแสงสีทองพุ่งออกจากตราเก้าหางกลางแขนซ้ายพลังของสัตว์เทพแผ่ซ่านออกมาโดยไม่รู้ตัวกลายเป็นกรงเล็บพลังล่องหนฟาดใส่ชายปริศนา เขาถูกผลักกระเด็นไปชนต้นไม้ล้มลงก่อนจะหัวเราะและหายวับไปกับอากาศทิ้งไว้เพียงเสียงที่ลอยมา ดีดูถ้าคงได้เจอกันอีก รานยืนนิ่งหายใจหนักเส้นพลังยังคงล้อมรอบร่างเขาเป็นประกาย โอ้โหนั่นคือพลังของเซนโคจริงๆงั้นเหรอ ซิ่วอิงรีบวิ่งเข้ามาหานี่มันเจ๋งกว่าที่คิดไว้หลายเท่าเลยนะ รานมองมือตัวเองที่ยังสั่นน้อยๆแล้วพึมพำแต่ทำไมรู้สึกว่ามันควบคุมยากแปลกๆเสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวเขาพระเจ้ายังไม่รู้จักหัวใจของพลังนั้นดีพอ ทั้งสองหันมองหน้ากัน เสียงใครอีกล่ะเนี่ยฝากกดไลค์แชร์และติดตามช่องด้วยนะครับ